สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมตูนลายพรางกางเต็นท์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิว โดรนที่ผมใช้ถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับโดรนตัวนี้คือโดรนยี่ห้อ เอส เจ อาร์ ซี เอฟ สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค นะครับ คือ ตอนนี้ผมก็จะมาลองใช้โหมด Image Follow นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มตั้งค่ากดปุ่ม Image Follow ตั้งค่าเพื่อที่จะให้มันติดตามตัวผมนะครับผมผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเดินทดสอบว่ามันจะทำงานไหมนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่ทำงานครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใจมาลอง รีวิวโหมด จี พี เอส Follow นะครับแทน โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะตั้งค่า จี พี เอส Follow นะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็กำลังจะตั้งค่าเป็นโหมด จี พี เอส Follow นะครับ สำหรับตัวไอคอน จี พี เอส Follow นะครับ ให้เราคลิกตัว ไอคอนตัวที่สามนับจากบนลงล่างนะครับผม แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกไอคอน ตัวที่สองด้านบนนะครับ แถบแรกด้านบนนะครับ ตัวที่สองนะครับ โอเค แล้วก็คลิกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็รอให้มัน setting นะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นเป็น follow อะไร ready สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เดินแล้วครับ ตอนนี้โหมด จี พี เอส Follow ก็ทำงานแล้วนะครับ ก็โดรนก็กำลัง ติดตามตัวผมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็กำลังจะเดินสุดกำแพงบ้านผมนะครับ กำแพงหลังบ้านนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าโดรนตัวนี้มันจะ ไม่ คล้ายๆแบบว่า ไม่กลับ ตัวนะครับ เวลาเราเดินย้อนกลับไปทิศทางเดิมนะครับ เวลาเราเดินย้อนกลับทิศทางเดิมมันจะ ถ่ายด้านข้างนะครับ มันจะถ่ายเราด้านข้างนะครับ ถ้าอยากให้มันติดตาม มุมเดิมนะครับ เราก็สามารถ ปรับตั้งค่าใหม่นะครับ คือปิดโหมด ปิดโหมดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็กลับตัวโดรนมานะครับ แล้วก็ ตั้งกล้องให้มันเห็นเห็นตัวเรานะครับ แล้วก็เริ่มเปิดโหมด จี พี เอส Follow ใหม่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ กำลังจะทำให้ดูนะครับว่า เราต้องกลับตัวโดรน ให้ไปในทิศทางที่เราเดินมานะครับ แล้วเราก็จะตั้งค่า GPSfollow ใหม่ ผมก็ทำการตั้งค่า GPSfollow GPSfollow แล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตามผมเดินกลับไปนะครับ อ่าเอาหลังจากนี้ผมก็จะทำการเดินให้มันเป็นระยะที่ไกลนะครับ แล้วก็จะลองเลี้ยวซ้าย แล้วก็กลับตัวโดยไม่ต้องเปิดปิดโหมด ตั้งค่า GPSfollow ใหม่นะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินจะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะดูการทำงานของเขาว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็จะเดินถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เราก็จะออกไปข้างนอกกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะลองวิ่งโดยการใช้ความเร็วนะครับ ผมจะดูว่าไอตัวโดรนมันจะ ตามถ่ายเราทันไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มวิ่งแล้วนะครับผมก็วิ่งประมาณวิ่งเหยาะๆเลยครับ ก็ประมาณก็ วิ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งนะครับ ก็เป็นการวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดานี่แหละครับ ตอนนี้โดรนก็ติดตามตัวผมนะครับ แล้วผมก็จะทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะดูว่าเราไม่ทำการ รีเซ็ตใหม่มันจะถ่ายออกมาแนวไหนนะครับ ตอนนี้โดรนมันบิน ถ่ายผมเป็นเป็นการ ถ่าย ถ่ายบินแบบบินแบบข้างๆครับบินบินแบบด้านข้างนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆแล้ว แล้วผมก็จะทำการ กลับนะครับ กลับไปในทิศทางเดิมนะครับ ซึ่งผมจะดูว่ามันจะถ่ายผมในแนวเดิมไหม นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงจุดกลับแล้วนะครับ โอเค ไปครับตอนนี้ก็ บินกลับแล้วนะครับ อ่ามันก็ยังถ่ายมุมเดิมอยู่นะครับ ก็เป็นการ บินบินด้านข้างนะครับ คือบินไม่ไม่ได้บินตรงๆนะครับ ใช้การบินข้างนะครับในการถ่าย ตอนนี้ผมก็วิ่งเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านตัวเองอีกทีนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะเห็นจุดบกพร่องของการถ่ายแบบนี้ของโดรนตัวนี้แล้วนะครับ คือเวลาเราย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับที่จะเลี้ยว ย้อนกลับเข้าบ้านนะครับ ไอ้โดรนมันจะบินถอยหลังถ่ายแล้วครับ เพราะว่า มันจะ คล้ายๆผมก็หลุดเฟรมไปแล้วแหละ นะครับ ผมก็ทำการ เซตตั้งค่าใหม่นะครับ ให้ให้เห็น ให้ให้ผมอยู่ในเฟรมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง ทำการตั้งค่าใหม่นะครับ ให้ผมอยู่ในเฟรมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเฟรมแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบ้านนะครับ ส่วนภาพอะไรนะครับก็นิ่งดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับโดรนในราคานี้นะครับ แล้วก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับ การใช้อุปกรณ์เสริมในการถ่ายทำมุมต่างๆ มุมสูงต่างๆนะครับผม ผมว่ามันเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนงบน้อย เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับใครที่อยากทำช่อง YouTube แนว ท่องเที่ยวนะครับผมหรือไม่ก็ ถ่ายทำเอาไว้ดูเล่นๆนะครับผมก็ตัวนี้เลยครับแนะนำเลยเป็น เอส เจ อาร์ ซี เอฟ สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค นะครับผมอันนี้ผมก็ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับคือผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่าผมใช้ตัวไหนในการถ่ายทำ คลิปต่างๆที่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับหลายๆคลิปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำการ รีเซ็ต เครื่องนะครับให้เป็น โหมดธรรมดานะครับแล้วก็จะให้เขาบินกลับนะครับ เพื่อนๆดูภาพมันก็โอเคใช่ไหมครับ ตัวนี้ระดับ โฟร์ เค ก็ ก็ถือว่า ดีนะครับ ในการใช้ โดรน เอส เจ อาร์ ซี เอฟ สิบเอ็ด Pro โฟร์ เค นะครับในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมอีกต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จะลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ